บางคนอ่านอ่านชีวประวัติพ่อนี่น้ำตาซึมเลย เขาไม่คิดว่าการออกบรรพชามันจะทุกข์ยากขนาดนั้นก็ว่างั้น โอ้ยบวชมันง่ายๆเองทั้งแห่ทั้งแหนเลย เดี๋ยวหลวงพ่อน้อยนี่ทำไมบวชมันยุ่งยากขนาดนั้นเขาว่างั้น ไปกราบลากราบลานี่ก็ไม่ไม่ไม่ใช่บอกว่าไปบวชนี่ แต่ว่าบอกว่าขอขอสองครั้ง สองครั้งแล้วล่ะขอพ่อแม่นี่ พ่อแม่ก็เลย ขอเราไว้อีกไม่ให้บวชบอกว่าพ่อไม่มีใครดูแลจะ ไปบวชได้ไงว่างั้นนะ เออก็เลยคอย หลายปีก็ขออีก แม่ก็ พูดเหมือนเดิมอีกกับพ่อ เดี๋ยวนี้ มันคงถึงการมัน เพราะนั้นน่ะที่เขียนในจีวัดนั่นแหละ อยากบวชมากเลยไม่ไม่ไม่ขอแล้วตอนนี้พี่ชายมาจากเมืองนอกแล้วไง พี่ชายมาอยู่แล้วตอนนี้ไปได้แล้ว แต่จะไม่ขอละถ้าถ้าว่าขอบวชอีกแล้วกลัวว่าพ่อแม่จะห้ามอีกไง ตอนนี้จะห้ามยังไงก็ไม่อยู่แล้วตอนนี้ก็คือ ต้องบวชแน่นอนเลยคือจากบวชปั๊บเลยก็เลยเนี่ย เอาไปกราบพ่อเข้ามา เจ้าลาพ่อแม่ไปปฏิบัติธรรมสักพักว่างี้นะ <laughs> สักพักแม่ก็ถามอยู่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ <laughs> คิดถึงบ้านเมื่อไหร่นู่นแหละก็เลยว่า <laughs> นี่แหละขนาดนั้นนะ อยากบวช มันเป็นเบื่อทั้งโลกนะวี ช่วงช่วงที่พ่อพ่อเป็น
หลวงปู่ครับกระดาษมันมันอ่านไม่ดีครับผมลองแล้วมันมันสะท้อนกับไฟแล้วมันวับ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 เนี่ยครับ
อื
มันจะมีเงาที่มันสะท้อนเข้าตาอ่านไม่ดีถ้า
ม อืม
กระดาษตัวนี้จะอ่านสบายตากว่า
อืม คนมาขอเรื่อยขอเรื่อยมันก็
มันสวยสวยตอนหน้ามันภาพมันจะสวยแต่ว่าเวลาอ่านมันจะ
อืม
อืม
ภาพภาพมันจะเป็นมันมั้ย
มันจะมันแล้วมันจะสะท้อนกับไฟฮะ เวลาอ่านเราก็ต้องพลิกอย่างเงี้ยพลิกพอถึงบรรทัดต่อไปแงนอีกแล้วต้องบรรทัดมันจะไม่เห็น
อืม อ๋อ อืม ไอ้ภาพสวยนี่ไม่ชอบเหรอความสวย ไม่มีความสวยนี่มันก็ดีนะลูกนะมันชอบนะ ไม่ไม่ไม่ชอบคนกิเลสนะ <laughs> เออเห็นหน้าสวยๆมันชอบไหมนะเออ
สวยครับตัวนี้สวย
เออสวยนะ
กระดาษมันไม่เงาวิบ
เออเอาด้วยกัน <laughs> มีคนมาขอเรื่อยแล้วก็เลย มันมีไม่กี่เล่มมีประมาณยี่สิบไม่ถึงยี่สิบเล่ม ก็เลย เอาไว้ให้คนที่สมควรที่จะให้ ตอนแรกก็ให้ไปอย่างนี้แหละ มันก็เลยได้ผล <coughs> ได้ผลที่บอกว่าคนมาขอขมาก็เพราะว่าชีวประวัตินี่แหละ แล้วเขาเห็นไปเขาเขาประมาทไงแต่นี้พอได้อ่านชีวประวัติเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าหลวงปู่พรหม วัดโนนชัย อ่านชีวประวัติ จะเอาเก็บไว้ก็มีชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ชีวประวัติหลวงปู่ผาง ที่ขอนแก่น แล้วก็ไปอ่านนี่วันที่ครูบาอาจารย์มาตรวจสอบเรานั่น เราก็ให้หมดนะ มีผู้ที่เก็บรักษาไว้เพียงองค์เดียวก็คือหลวงปู่ผมวัดโนนไทย โอ้เขาอ่านแล้วนี่อู้ อาดเพิ่นว่าไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะเพื่อนนู่นเขาเอาไว้กับชีวประวัติหลวงปู่มั่นกับหลวงปู่ผางเลยเพิ่นว่า อันนี้หิ้งพระสูงๆนู่นใครเขียนมาเพิ่นว่า ผมอนุญาตให้ลูกศิษย์ลูกหาเขียน และก็เป็นความจริงทั้งหมด ไม่มีการแต่งเสริมเพิ่ม มีแต่ลดลงกลัวว่าโลกจะรับไม่ได้ เออเข้าท่า โอ้ที่สุดเลยนะ นี่นี่เอาไว้ข้างบนนู่นเห็นไหมว่าที่บอกนะ ไว้ที่เอาไว้กับประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โอ้โหทำไมสุดๆขนาดนั้นเลยว่า อันนี้เขียนนิดหน่อยนะนี่ความจริงนี้ ตอนนั้นก็มาจากไหนนะมาจากขอนแก่น ผมอยากให้หลวงปู่เขียนอีกเป็น เล่มที่สองที่สามไปอยากให้มันจบเรื่อง โอ้มัน มันได้อ่านแล้วมัน มันตื่นเต้นนะหลวงปู่มันสุดที่สุดเลยว่าไงนะ มาจากขอนแก่นวันนั้น ไปอ่านก็อ่านนี่มันมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยว่าไงนะไม่เคยพบไม่เคยเห็นโอ้ที่สุดเลยนะชีวประวัติหลวงปู่นี่มันว่างั้นนะ มันไม่เคยพบไม่เคยเห็นอย่างนี้นะมันว่างั้น นี่นิดหน่อยนะนี่นิดหน่อยนะหลวงปู่ว่ามาวันนั้นนะ นี่หลวงปู่เขียนนิดหน่อยนะนี่ว่านี่ถ้าจะเอาหมดนี่โหโลกรับไม่ได้หรอกโลกสงสารนี่รับไม่ได้ โอ้ผมขอโอกาสให้พ่อได้เขียนอีก เป็นเล่มที่สองได้ไหมเพิ่นว่า ต่อจาก ตอนที่แล้วต่อไป อันนั้นเพียงปีพศ ตั้งแต่ออกบรรพชาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนเรื่องราวต่างๆที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันนี่ จนถึงปีหกสิบสี่นี่ เรื่องนั้นมานี่ยังไม่ได้เก็บรักษาไว้ สุดเหมือนกันนั่นนะ ยิ่งตัวนี้เหมือนกันนี่ โอ้ตรงนี้นี่สุดนะนี่ก็เหมือนแม่แม่คนนั้นน่ะ นั่นแหละแม่คนอ้วนตัวอ้วนนั่นนะ นั่นแหละพอมันก็เสียงเปลี่ยนนั่นน่ะนะ เสียงเป็นเด็ก มาตอนแรกนี่นี่แหละก็นี่เนี่ยพ่อแกนี่เนี่ย พอเมียเมียเป็นวันวันวันแรกกันร้องนะร้องไห้แล้ว ร้องไห้เกือบกลิ้งตกตรงนั้นนะนะ นี่แหละแล้วก็เสียงก็เปลี่ยนนะนั่น เสียงก็เพราะเหมือนเด็ก เนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้เขียนนะ ยังไม่ได้เขียน มันเคลือบมันได้ยังไงมันเป็นกันได้ยังไง ถ้าเสียงฆ้องที่ระฆังดังขึ้น ตั้งแต่ปีที่มาอยู่ปีปีแรกปีห้าสิบสองแล้วจากนั้นก็เกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นมันก็ไล่มาตั้งแต่ปีสี่สิบห้าเลย เนี่ยอัศจรรย์นะลูกนะ เนี่ยเฮ้ยเราไม่เคยเชื่อนะของพวกนี้เนี่ย ก็เหมือนเจ้าวีนั่นแหละ ไม่เคยเชื่อของพวกนี้เพราะเราเป็นนายช่างใหญ่ไง เเราเรียนอิเล็กทรอนิกส์มานี่นะเราก็จะไปเชื่อได้ยังไงใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนที่มาพูดถึงว่าไอ้ไอ้อะไรล่ะที่บอกว่าไอ้ ไอ้ผมนี่ มันรวมตัวกันเฮ้ยเราก็ผ่านมาแล้วมันก็มีไอ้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 เป็นไอ้ไอ้ ขั้วบวกขั้วลบ นั่น สำนวนช่างใช่ไหมล่ะ แล้วก็ลองเอาเอานี่ถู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 ผมเนี่ยก็เอาไปติดอะไรมันก็ติดไปหมดนี่ใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นกระแสคลื่นเนี่ยมันกระแสสถิตนี่ใช่ไหมล่ะอยู่ในในในผมนี่ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นไอ้ไอ้กระแสคลื่นของขั้วบวกขั้วลบอยู่ในนี้น่ะ และเวลาที่มันวิ่งเข้าหากันเนี่ยก็เหมือนเราเอาไอ้แม่เหล็กนี่เนี่ยขั้วบวกกับขั้วบวกมันก็จะยันกันใช่ไหมล่ะลูกใช่ใช่ไหมลูกนะแต่ว่าถ้าขั้วบวกกับขั้วลบมันก็จะดูดเข้าหากันใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละเราก็รู้เอ๊ะเราก็ไม่ลงอ่ะ เนี่ยพอมันเห็นเป็นเห็นเห็นเป็นความจริงเนี่ยนะก็เหมือน ที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าวิเศษไชยาราม ก็ความไม่เชื่อนี่แหละเรานี่เนี่ยเขาอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวมันจึงเห็นสิ่งนี้นะ เนี่ยไม่เชื่อนะนี่ เรานี่มันหัวหัวแข็งซะหน่อย เออนี่ก็พอไปเจองั้นน่ะนี่แหละที่ทำไมจะต้องไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าวิเศษไชยาราม ก็ความมหัศจรรย์นี่นะ ขนาดฟ้าผ่านี่ฟ้าผ่านี่หลวงปู่ไปยืนอยู่อยู่กลางลานวัดนี่ ฟ้าผ่าในในในกลางพรรษานี่ อืม ก็ศาลาหลังเดียวนี่แหละ อืมพวกไม่พิษพวกอะไรนี่ไม่พิษก็นั่งอยู่นี่ ช่วงเดี๋ยวนั้นยังไม่ได้มาถือศีลแปดยังไม่ได้มาบวช โอ้ฝนตกแรงนี่หลวงปู่ไปยืนเนี่ยไปยืนเนี่ย เทวดากำลังจะลบกับมาร ดูสิมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นนะ ฟ้าเปี้ยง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 นี่หลอดไฟนี่เหลืออยู่หลอดเดียวในวัดนอกนั้นขาดหมด ฟ้าผ่า อืม เดี๋ยวก็ช่วงเช้า <laughs> ช่วงเช้าบิณฑบาต เปี้ยงลงตรงช่วงเช้าอีกนะลูกนะเปี้ยงลงตรงที่ที่จะไปเดินบิณฑบาตเนี่ยเข้าไปมันมีต้นไม้ต้นใหญ่เปี้ยงลงต้นไม้แล้วมันก็ไป วางอยู่กับไอ้นั่นนะ นี่แหละก็วัดนี่แหละวัดที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ความมหัศจรรย์นี่แหละก็หัวแข็งที่ไม่เชื่อนี่แหละมันก็เลยส่งผลอย่างนั้น เหมือนกับเท่ากับลูกนิมิตนี่แหละเจ้าวี แดงรู้เวลามันมันผ่าต้นต้นไม้ต้นนั้น ที่หน้าวัดน่ะ เขาก็ยืนมองอยู่เนี่ยตะป๋องนี่ตะป๋องก็อยู่นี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 ่ทำไมนั่นเป็นฆราวาสอยู่นั่นพายบาตรให้เรานี่นี่มาใส่บาตรเนี่ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ลูกอะไร <laughs> มันผ่ามามันก็มาวางอยู่ที่ไอ้พอมันเปี้ยงแล้วมันจะลูกใหญ่เท่ากับลูกนิมิตนี่แหละมันก็เลยจะมาวางมาวางอยู่บนสายไฟแรงสูง มันเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงเหมือนนั้นพอมาวางปุ๊บแล้วเจ้านี่ก็ที่บอกก็อาจารย์อาจารย์นั่นอะไรนั่นอะไรเนี่ยก็ถามตะปองนี่ตะปองกับตะนง อ่านี่ก็ยังไม่ตายนี่ก็มาบวชอยู่นี่ มันก็มหัศจรรย์นี่แหละ นี่ก็นักเลงใหญ่นะนี่นะนี่ไปลงใครนี่นี่ อ่า นี่พอพอไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปนะลูกนะวิ่งตามสายไฟแรงสูงไปเลยนะวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านนี่มองหน้ากัน เข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปบิณฑบาตไปถามลูกศิษย์ เห็นอะไรไหมว่าไม่เห็น เจ้าหนึ่งว่าเห็นมันไม่เต่าหรือว่าเห็นเห็นมันวิ่งแดงโลกเข้าไปและไปหลบอยู่ ไอ้ ต้นอะไรล่ะสวนหม่อนหรือสวนอะไรไม่ผิดว่ามันเข้าไปหลบอยู่นั่นมันก็เงียบไปเลยนะ พอเรากลับออกมาจากหมู่บ้านแล้ว มันกลับออกมาที่ ตอนนี้มันกลับออกมาจากไอ้ไอ้ไอ้ป่านั่นน่ะไอ้ไอ้ลูกแดงๆนั่นน่ะ วิ่งก็ไปชนลูกไอ้ไอ้บ้านของใครบ้านแม่เต่าบ้านฮะหลายบ้านอยู่นะใช่ไหมล่ะ เฉพาะมันลูกศิษย์เรานะ มันหาเรื่องนะไอ้ไอ้ลูกไฟลูกนี้มันหาเรื่องนะเออ ที่จริงฟ้าผ่ามันน่าจะหยุดจุติตรงนั้นใช่ไหมล่ะแต่ทำไมมันจึงรวมตัวกันเป็นลูก แดงโล่เลยก็ถามนี่เนี่ย ก็พายบาทให้เรานี่สมัยนั้นน่ะเป็นคารวะอยู่นั่นน่ะ พอมันพุ่งมาตอนนี้มันออกมาจากป่าวิ่งกลับมานะวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาจากไอ้เสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็มาลงเสาไฟฟ้าแรงต่ำ สายไฟฟ้าแรงต่ำวิ่งเข้าบ้าน พ่อใหญ่อะไรล่ะ พ่อใหญ่พ่ออีดาหรือใคร อ่ากำลังนั่งอยู่ที่ตรงตะแคร่นะ มันมันก็มาซัดเปี้ยงกับตะแคร่ข้างหนึ่งแกก็กิ้งลงจากตะแคร่ <laughs> ตะแคร่ไม่นะไม่แค่นี้แล้วก็ออกจากตะแคร่ก็ซัดเข้าไปในบ้านของแกนั่นอีดากำลังนอนอยู่มันนอนตื่นสายนะอีนี่นะ ว่า มันก็ไปซัดกับมุ้งของอีดาไง อีพอซัดมุ้งอีดาแล้ว มัน มันมันพูดให้ฟังไงนะมันเข้าไปในมุ้งตอนแรกที่จะเข้าในมุ้งก่อนที่มันมันไปอันนั้นอ่ะมันมันมันไปเข้าที่ตรงไฟพอดีหลอดไฟแล้วก็พุ่งใส่ไอ้ต่างหูมันนี่นะเนี่ยทำไมมาจะจันไหมล่ะ มันก็ผ่าตรงต่างหูมันก็เปี้ยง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 มันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็เลยดึงเอามุ้งมาปัดไงเข้าใจยัง เนี่ยมันมหัศจรรย์มันไม่ตายนะอีดาแต่มันสลบ <laughs> หูนี่ต่างหูนี่เป็นทองทองคำหรืออะไรฮะ ทองคำหรือทองอะไรนี่แหละทองเคหรืออะไรเนี่ย ขนาดนอนในบ้านนะลูกมันเข้าไปเลยเนี่ยมันวิ่งเข้าไปในบ้านน่ะ มันไปหาเรื่องเนี่ยไอ้ฟ้านี่มันไปหาเรื่องเนี่ยมันมีหัวใจนี่ฟ้าพวกนี้นะเนี่ยเนี่ยพอไป มันก็มันพูดให้ฟังเลยนะมันไม่ได้มันไม่ได้ศรัทธาหลวงปู่นะ เออ อันนี้มันพูดมันไม่ได้เคยศรัทธาแล้วมันไม่เคย เออ มันมันไม่ได้สนใจนะแต่มันเจอสิ่งนี้ มันมันไม่มันไม่ได้มันไม่กราบหลวงปู่เลยนะ ตอนนี้พอมันก็เลยไป พอมันมันมันเอานี่ออกไฟก็เลยไหม้มุ้งมันเลยนะ มันพูดให้ฟังมันก็มันก็ไปเกาะกับมันก็จะออกจากต่างหูมันมันก็เลยดับไปมันก็เลยมันก็เลยไปพูดกับผัวมันนะบักนิดนี่อะไร ชื่อมันอะไรนิดนิดนะผัวมันนะ เอ้ยมันว่าฟ้าผ่าหูกูมันว่าอย่างนี้นะมันพูดกับผัวมันงั้นแหละ มันพูดแปลกๆในนี้นะมันมันก็มันพูดนี่ถ้าเรานี่ไม่นอนด้วยกับมันหรอมันพูดไม่เพราะนี่นะ นี่เออนิดนี่ฟ้าผ่าหูกูว่าอย่างนี้นะมันพูดกับผัวมันเออมัน <laughs> เข้าใจยังเนี่ยนะตอนนี้ตอนนี้มันก็เลยไปไปตลาดไปอำเภอเซกา ไปแล้วมันก็เลยไปเกิดอาการอยู่ที่อำเภอเซกา เขาก็เลยเอามันก็เลยซื้อเหล้าแบรนด์หนึ่งนะให้เขาเป่าให้มันเนาะ มันก็พอทุลักทุเลมาถึงบ้านได้พอมาถึงบ้านมันก็ไปไม่ไหว ตอนนี้ ก็เลยหมดเหล้าไปสองขวด แต่คนเป่าสองคน เมา ไปไม่เป็นวีก็เข้าใจยัง เออนี่น่ะนี่ก็เขาเขียนไว้ในประวัตินี่แหละอ่านให้มันจบดิ เออนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนี่เออ <laughs> สองคนได้หมอบแต่ว่า หมอบสามคน มีคนหนึ่งถูกฟ้าผ่านี่ก็หมอบแต่คนเป่าสองคนหมอบเหมือนกันนะเมาเหล้า นั่นแหละ มันบอกว่ามันไม่เป่าหรอกมันคงกินนั่นน่ะนะถ้ามันเป่ามันคงจะหายอยู่นะ นี่เขาก็เลยเอา เอาอีดานั่น ใส่รถเข็น เออรถน้ำ เข็นเข้าไป เออนั่นแหละเข้าไปในเข้าไปในวัด ตาย เออไอ้ไอ้ตอนนั้นใครใครใครบวชด้วยไอ้ไอ้ฉลาดใช่ไหม ไอ้ฉลาดมันท่องมาติกาบังสกุลยังไม่ได้เสร็จแน่ๆว่างั้นนะมันก็เพิ่งบวชนะตายแน่ๆแล้วอาจารย์ตอนนี้ผมไม่ไม่ได้มาติกาบังสกุลว่างี้นะเว้ยไม่เป็นไรหรอกอาจารย์สวดได้อยู่สบายไม่ต้องห่วงหรอกสวดรูปเดียวก็ได้แล้วก็ว่างั้น มันตายจริงนะ เออมันตายมันตายจริงนะทำไงมันก็ไม่ตื่นนะก็เลยหาม หามหัวหามเท้าขึ้นไปบนศาลาเนี่ยศาลาหลังนี้แหละที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์นี่แหละเอาไปวางไว้ปุ๊บ ไอ้มอง มันไม่อื้อไม่เหือเลยนะ เนี่ย มันไม่อื้อไม่เหือเลยนะมันตายแน่ๆแหละ แต่เขาว่ามัน แต่ไปมองดูชัดๆนานๆทีมันหายใจอยู่แสดงว่ามันมันยังไม่ตาย แล้วเขาว่าพวกนี้ต้องเอาเหล้าเป่าอย่างเดียวเราก็เลยว่าเอ้าพวกฟ้าผ่านี่เอาเหล้าเป่าไม่ใช่เฮ้ยเป่าไปแล้วอาจารย์ว่าสลบไปแล้ว <laughs> เราสองคนสลบไปแล้ว <laughs> มันคงไม่เป่าแล้วมันกินไอ้พวกหานั่นนะใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละมันเป็นงั้นไม่ได้ปั๊บไม่รู้จะทำยังไงนี่นี่ก็นี่ในประวัตินั่นแหละในชีวะนี่ของจริงนะลุงนะอีดามก็ยังไม่ตายนี่ไอ้ตาป่องก็ยังอยู่นี่นี่ แม่พี่ก็ยังอยู่นี่เห็นเหตุการณ์ผลวันนี้จะทำยังไงตอนนี้ โอ้เนี่ย วันนั้นเป็นวันที่เขาถวายผ้าช่วงเช้านั่นแหละใช่ไหมล่ะนี่แหละ พวกนี้แหละซื้อผ้า หมดทั้งกลุ่มเลยนะที่เป็นลูกศิษย์นั่น คนละนี้คนละหน่อยโอ้ซื้อผ้าหลวงปู่เลยตั้งชื่อผ้าไตรนั้นว่าผ้าไตรจีวรรุ่นฟ้าผ่า เข้าใจไหมพอคลองขึ้นฟ้านี่โอ้ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะลูกนะเสียงฟ้าแลบฟ้าผ่าเปี้ยงปังเปี้ยงปังเลยคล้องผ้าบิณฑบาตครั้งแรกนั่นน่ะ นั่นแหละพระจีวรรุ่นฟ้าผ่าเสียดายได้มาแต่ผ้าสบงเอาไปฝากพวกเทวดาไว้ในป่า เก้าปีเทวดารักษาไปให้ก็เลยได้มาแต่ผ้าสบง มันขาดหมดนี่ลูกนะเทวดานี่ก็เข้าท่านะนี่แหละไอ้หัวแข็งนี่ลงด้วยเหตุด้วยผลนะลูกเข้าใจอย่างดี เนี่ยนี่เชื่ออะไรเรานี่นะ พอ <laughs> พอพอพอเนี่ยใช้น้ำเปล่านะที่จริงถ้าใช้น้ำนี่มันจะตายทันที เพราะว่ามันร้อน นี่ เขาห้ามใช้น้ำเข้าไป ใช้แต่เหล้าเหล้ามันจะร้อนด้วยกัน เราเราก็นึกยังไงไม่ทราบโอ้ยปฏิภาษาอะไรก็ฟ้านี่ เนี่ยไฟหรือว่าอะไรนี่ฟ้านี่กำฟ้าผ่าฟ้าอะไรนี่ที่บอกว่ารุนแรงนี่มันไม่แรงเท่ากับไฟนรก เนี่ย พระโมคคัลลายังดับไฟนรกได้แล้วเราก็เลยจำคาถาพระโมคคัลลาดับไฟนรกเอาตักน้ำมาก็มันขันพานรองใช่ไหมเพราะนั่นนะขันพานรองใหญ่ๆนั่นแหละขาวๆหนึ่งมาตักมาครึ่งหนึ่ง ก็เลยทำน้ำมหาพุทธมนต์นี่แหละก็ทำนี่แหละ เทโลโมคคัลลานุรักตังลุหกุมพีนี่แหละนี่ก็อยู่ในนั้นเพราะก็อุ่นเนี่ยให้เขียนไว้นั่นนะนี่แหละคาถาดับไฟนรกปั๊บเลย เอามานี่เนี่ยป้าก็เดินลงจากจากแค่นะ ไปเป่าเป่า เอานั่นพ่น มันสะดุ้งเพื่อเลยนะ แต่นี่มันฟื้นแล้วว่างั้นนะ พวกนั้นมาด้วยกันหลายคนอยู่นะพี่น้องกันนะเฮ้ยมันฟื้นแล้วเป่าอีกครั้งสอง มันลุกขึ้นเป่าอีกครั้งเออเข้าครั้งที่สองมันลืมตาครั้งที่สามมันลุกขึ้น ลุกขึ้นเราก็เลย เอาเอาพอมันลุกขึ้นเราก็เลยถอยแล้วก็เอาขันน้ำพุทธมนต์ใหญ่ๆวางไว้ข้างๆมัน มันอีนี่มันก็แปลกนะอีนี่นะมันเป็นผู้ผู้เพ่นะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> มันก็ยกขันทั้งขันนั่นแหละซัดเลยนั่นน่ะ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกินที่ไหนได้มันไม่สนเลยมันซัดปึ๊บปึ๊บหมดเลยนะ เพราะว่ารู้อยู่ว่าถ้ากินน้ำมันจะตายไงเพราะว่ามันร้อนเนี่ยโบราณเขาห้ามนะ เสือกินน้ำได้แล้วมันมันจะอ้วกกันนี้นะนะไม่ผิดนะมันจะอ้วกมันก็ปุ๊บปั๊บเลย อ่า เอ้ยลงไปข้างล่างเลยไปอ้วกข้างล่าง อ่า ผมก็ตามไปไปอ้วกข้างล่างแต่อ้วกมานี่มันไม่มีน้ำเหมือนนั้นนะมันอ้วกอันนี้แหละ อ้วกลมอ้วกไอ้ไอ้พิษของนี่แหละ อีดานี่นะ นะปั๊บมา มันมันไม่กราบหลวงปู่เลยนะมันก็นั่งอยู่นั่นแหละนั่งอยู่ข้างล่างไป เท่าแล้ว <laughs> พวกนี้ก็ลงไปเอาอีนี่มันบ้านี่ไง <laughs> พวกนี้ก็ลงไปด้วยกันกับพากันกลับบ้านเลยนะเอ้า นี่มันวันใหม่แล้วนี่พ่อมันนั่นพ่อใหญ่นั่น เออพ่อใหญ่เฮียงก็จะมา เอาขันดอกไม้มามากราบพอเข้ามาให้เอาอีดามันมากราบมาฝึกให้มันกราบหลวงปู่ครั้งแรกใช่ไหม นั่นแหละมันก็กราบครั้งแรกแหละมันก็ไม่สนใจกันจนถึงปัจจุบันนี้นะเนี่ยนี่มันเป็นอย่างนั้นนะ ในวันนั้นเราเราไปตามรอยธรรมให้มันมาพูดอีดาคนเดียวก็คือจบเลย มันมามัน มันก็พูดตามเลยนะพูดตามความเป็นจริงนะมันพูดป๊อกป๊อกป๊อกไปเลยนะมันไม่สนใจนะเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนหรอกมันพูดเสร็จแล้วมันก็กลับ นี่อีดานี่แหละเออยังไม่ได้ลูกก็ยังไม่ทราบนะ เออนี่นะนั่นแหละมันเป็นแปลกๆนะอีนี่นะเนี่ยนั่นแหละ มันมันหายพอกินน้ำแล้วมันก็เลยไปอ้วกออก แล้วก็ไป เช่าแล้วงี้อย่างนี้นะตอนนี้ก็พ่อมันก็ลงไปพี่น้องมันมาเยอะก็ลงไปก็มองหน้ากันเลยเอ้า หายจริงๆเลยจนถึง ปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เป็นปกติเข้ามานี่มีแปลกๆนะเนี่ยลูกเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยเชื่อนี่หลวงปู่ไม่เชื่อของพวกนี้ง่ายๆเนี่ยหัวแข็งหน่อยมันก็ต้องเจอของแข็งเหมือนกับไอ้บีนี่แหละ เนี่ย เป็นไงแล้วนั่นน่ะเอาไปใส่กรอบใส่เลยเนี่ย โอ้ เฮ้ย เข้าท่าเว้ย เข้าท่าแล้วเนี่ย เนี่ยนึกว่า นึกว่าไปไว้ที่ไหน พ่อให้ไม่กี่คนนะ เพราะว่าพ่อทำไม่ได้มากแล้วก็ไม่ทำอีก อย่างนั้นนะ พ่อไม่ทำให้ ประมาณเท่าไหร่ คนลูกศิษย์ รวมแล้วลูกศิษย์ประมาณสัก สามพันหรือสี่พันคน เท่านั้นแหละเราก็ทำไว้ ทำให้ลูกศิษย์เท่านั้น แล้วก็ไม่ให้ใครทราบง่ายๆจนกว่าลูกศิษย์ที่จะคุกคีกันนานๆที เราจึงจะถามมันเจ้าบีงั้น ถามลูกได้นี่หรือยังนั่น ถ้าจะไปผ่านรู้ไม่มีทางอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราจะเก็บรักษาไว้อย่างดีให้ลูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ไม่ไม่ให้เอาไปให้ใครรู้ง่ายๆนอกจากผู้ที่คุกคีมาอยู่นานๆได้ช่วยงานจริงๆรู้ใจแล้วพ่อจึงจะให้ เพราะพ่อไม่ได้ทำเป็นของจำหน่ายจ่ายแจก พ่อทำให้เป็นที่ระลึกสำหรับลูกที่เราแน่ใจใจใหญ่ว่าลูกคนนี้เออพอที่จะเป็นเรี่ยวเป็นแรงเป็นช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ เราจึงจะให้นั่น เนี่ยเรื่องกัน เรื่องของเรื่องมัน เราไม่ให้ใครง่ายๆเพราะว่าพ่อไม่ได้ทำเป็น จำหน่ายเป็นบูชาเป็นอะไรนี่พ่อจะไม่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างพ่อไม่ทำ ถ้าพ่อให้พ่อก็ให้ด้วยความเมตตาก็เหมือนพวกสติ๊กเกอร์พวกน้ำมหาพุทธมนต์พวกฝ้ายผูกแขนพวกอะไรพ่อจะให้ด้วยความเมตตา อืมไม่ไม่มีคำที่จะบอกว่าถ้าว่ามามานั่นมาจากไหนไม่ทราบผมมาบูชาน้ำพุทธมนต์เพิ่นว่ากับฝ้ายผูกแขน ลูกได้ยินคำนี้มาจากไหน แล้วอย่าใช้คำนี้อีกนะ บอกเขา ถ้าบอกว่านี่ผมขอฝ้ายผูกแขนหน่อยหลวงปู่ขอน้ำพุทธมนต์หน่อยเออให้ใช้คำนี้ เอออันนี้พ่อไม่ได้ไม่ได้เอามาเพื่อค้าขายนะให้ด้วยความเมตตาเพราะรู้ว่าน้ำมหาพุทธมนต์มันช่วยคนได้ฝ้ายผูกแขนก็ช่วยคนได้พ่อก็เลยทำเพื่อต้องการที่จะช่วยคน พ่อไม่ได้ไปทำเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกที่บอกว่าขายน้ำมหาพุทธมนต์เท่านั้นเท่านี้บาทพ่อไม่ได้ทำอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ห้าม ถ้าสิ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง สมควรที่จะทำให้กันเลย ลูกเข้าใจไหม ในสมุติการพุทธเจ้านี่ ให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตรทำหน้ามหาพุทธมนต์ช่วยคน ดูเข้าใจไหม เพราะก็ใช้สิ่งนั้นช่วยคนเนี่ยเพราะไม่ได้ไปว่าถ้าค้าขายเหมือนวัดวารามเหมือนที่ว่าเขียนว่าน้ำมนต์เท่านั้นบาทเท่านี้บาทอย่าทำโดยเด็ดขาดถ้าทำอย่างนี้ไม่ใช่พุทธศาสนา เป็นศาสดาอื่น นี่ช่วยนี่คือช่วยด้วยความเมตตานะลูกนะ ให้ช่วยด้วยความเมตตาลูกก็จะทำบุญที่อื่นที่เขาจะทำบุญยังไงเขาจะช่วยยังไงก็เรื่องแต่เรื่องของเขาเรื่องเขานั้นนะเพราะเป็นหน้าที่ของลูกเขาแต่อย่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นก็แล้วกัน อันนี้ถือว่าไม่ใช่ชาวพุทธ นี่ก็เหมือนที่บอกว่าเดี๋ยวช่วยกันได้ช่วยกันได้นี่เห็นไหมพ่อช่วยเห็นไหมล่ะ นั่นอเมริกาก็พ่อก็ช่วยหมดพ่อก็ช่วยหมดก็ช่วยด้วยความเมตตา จะไม่ให้มีสิ่งอื่นเข้ามาแอบแฝงเลย ถ้าสิ่งอื่นเข้ามาแอบแฝงก็คือมันเป็นพุทธพาณิชย์ไปลูก มันเป็นการเอาศาสนาหาอยู่หากินไม่ใช่เอาศาสนาเพื่อช่วยพวกเรา รู้เข้าใจอย่างมันต้องช่วยกันอย่างนั้น นี่ก็เหมือนชีวประวัตินี่มันก็ได้ผลนี่ ตอนแรกนี่ ก็ไม่คิดที่จะทำอะไรมากมายนักแต่นี้ เราย่างหลังมานี่เริ่มเลยนะ ลูกเขาเอาออกไว้ในเฟซคนอ่านชีวประวัติปั๊บก็เลย เริ่มขยับ ตอนนี้เฟซก็เลยเริ่มเจริญขึ้นเป็นสิบ เท่า ของทุกเดือนที่ผ่านมา อย่างนี้ก็ทาง นี่พอพูดมาปั๊บพอเราก็เลยบอกลูกอ่ะนั่นนะเขาทางด้านไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้เขาบอกมาบอกว่าเฟซของลูกนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วนี่ลูกก็จะทำยังไงจึงจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปก็พิจารณาด้วยนะคือพ่อไม่เข้าใจเรื่องของพวกนี้เราเลยว่าอย่างนั้นพ่อก็ยกให้ลูกแต่พ่อไม่ใช้โทรศัพท์ นั่นพ่อไม่สนใจสิ่งนี้แล้วแล้วพ่อก็ไม่คิดที่จะทำให้ลูกได้ทำก็เลยทำไปนะ นี่ก็เลยมีการไลฟ์สดถ้าไลฟ์สดนี้ จะได้ผลมากโอ้พอพอระยะหลังๆมานี่ มารู้รู้ที่ที่การที่บอกว่าทำไมเฟซจึงเจริญเพราะไลฟ์สด ตอนแรกเขาประมาทไงเขาประมาทว่า ไอ้หลวงพ่อน้อยนั่นเขียนไว้แล้วอ่านแล้วก็เอามาเทศ พอเห็นจับเงี้ยเราเข้าใจไหม เห็นภาพออกไปมาจากนี้ลูกเขาก็เลยพิจารณาแต่ตองเขาก็คอมเมนต์มาเขาก็มาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ลูกเขาเลยว่าขอโอกาสลูกเอาก็เอาที่ นี่เขาเห็นที่ว่านี่สิ่งที่เราเทศนี่เป็นความสัตย์ความจริงไม่ใช่ของแปลกปลอมนี่เราเลยว่างั้นหรือจะเห็นกิริยาท่าทางเราด้วยเอาก็พิจารณาที่เขาว่างั้นนะมันก็เลยปั๊บเข้ามาลูกเพราะนั้นพอนี้ขึ้นมาปั๊บ ในการนั้นก็เทศอยู่ที่กุฏิหลังที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์นี่กับศาลาหลังนั้น สิบห้าวันมีผู้ที่เข้าไป ไปไปฟังอยู่หมื่นหมื่นกว่า นี่การนั่นแหละ แสดงว่าวัดป่าวิเศษชัยยารามนี่เป็นดินแดนมหัศจรรย์จริงๆโหเหยียบศาลานี่ คนกิ้งเลยในระนาดนะลูกนะ นี่เขาถามพวกนี้ ไม่ใช่ธรรมดานี่ถามไม่พี่ถามแต่ปังนี่ เท้าเหยียบศาลาเฉยๆนี่ โอ้เหมือนกับโลกธาตุนี่หวั่นไหวเลยนะลูกนี่แหละไอ้คนที่หัวแข็งนี่แหละเขาใหญ่อย่างเจ้าวีนี่แหละมันไปเจอต้องไปเจอจากนั้นน่ะมันถึงลงหมอบหมอบหมอบเลยเรานี่นี่พูดให้ลูกให้หลานฟังไงนี่ก็จะโมทนาสาธุกับลูกกับหลานด้วย